นางรีโมท นางนึกว่านางสวยเหรอ สวย แล้วไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อีฟนะคะ
น้องเค้กค่ะ
น้องกีตาร์ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ พี่อีฟจะมาทำ challenge นะคะ ใครแสดงอารมณ์แล้วก็ตีบทแตกอ่ะ แบบ บทแตกปั้ง เลยอ่ะ เราจะให้ไปซื้อของอะไรก็ได้ในเซเว่นหนึ่งชิ้น
ว้าว
ก็แล้วแต่เลยจะเอาแบบหลักเท่าไหร่ก็เอา พี่อีฟยอมจ่ายบอกเลย
ว้าวสุดยอด
แล้วพี่อีฟชนะก็อดได้
แต่พี่อีฟอะไม่ค่อยชนะ
หนูตีบทไม่เก่ง
น้องเค้กอะนะ ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
หนูเป็นคนตีบท
เธอเสแสร้ง เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะอันนี้ก่อนเลยเริ่มจากการต้องชิม ชิมแล้วก็อันนี้มันคืออะไรทุกคนเกลือ
ทำไมหน้านิ่งอะ
เกลือป่น
ป่น แต่ทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกหวาน
โอ้ ว้าว
เรามีช้อนมา3 อัน
ว้าว
พร้อมไหม เอาใครก่อนดี เราต้องรับบทก่อนเอาน้องเล็กสุดก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเป่ายิงฉุบไหม
กีตาร์อายุชาอายุชุบอะ
เออ
เป่ายิงชุบ อะไรอ่ะ ให้เขาเลยให้เขาเลย
เอาแตกเอาเลยโอเค
ไปเลยไปเลย
เรียงไปเลย อ่ะน้องกีตาร์มา
โอเค happy มันยิ้มตลอดเวลาเลย
ประมาณนี้นะพอไหมอ่ะ หรือว่าน้อยไป
โอ้ยพอพอพอโอเค
Okay.
เห็นแล้วสงสารนาง
หวานมาก
ไม่มึงต้องตีบทให้แตก
อืม
ให้วิธีตัดสินนะ
เป็นเกลือที่หวานมากทุกคน
อืม
แบบอร่อยมากทุกคนแบบอย่างเงี้ย
ยังไง
แบบ
ไหนยังไม่เห็น
อร่อยมาก
มันยังไม่หมดเลย
อ่ะคือ
อืม
หวานมาก
ขอดูหน้าชัดๆหน่อย
เนี่ยทุกคนแบบอร่อยมากทุกคนต้องไปหากิน
เหมือนคนอร่อยมาก
ต้องไปกินเกลือป่นนะทุกคนอร่อยมากหวานมาก
โอเคคน
Okay.
โอเค
ที่สองใครจะเป็น
อ่ะน้องเค้กก่อนเลย
อืม ว้าว
หวานจริง
เฮ้ย จริงอ่ะ
แบบ เฮ้ยทำไมมันหวานขนาดนี้
เฮ้ยมันหวานหรือหก
เฮ้ยเอ้ยติดใจอ่ะ
ยังไงต่อ ติดใจ ตาก็บอกติดใจ
หวาน ทุกคน หวานจริง
ทานไข่ไหม
หวานมันอ้อย
โอ้
มุกนี้เด็ดอ่ะ
มันหวานจริงๆทุกคนต้องไปลองนะ
ว้าว โอ้ยทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
หวานคือมันหวานเกินไงมันแบบ
โอ้โหเบาหวานขึ้น อืม
น้องกีตาร์เป็นไร
<laughs>
คือเกลือที่มันน่าจะหวานมากๆเพราะคนข้างๆเขาบอกว่ามันเป็นเกลือแบบพิเศษที่หวานมากๆ
อืม เรามั่ง
ไม่เคยกิน
อือหือ อือหือ หวานหวาน
เออจริง
หวานตาเปิดเลยอะ รสชาติเหมือนบิงซูอะทุกคนเหมือนบิงซูอะแบบ
อืม
หวานมากเลยเนาะอยากกินไหมอันนี้เป็นแบบเกลือพิเศษจริงๆที่
พี่ทิมต้องลองชิมแล้วแหละ
โอ้ยหวานจริงๆโอ้ยหวานจนแบบติดคอเลยทุกคน
อืม จริงเหรอ
คือถ้า
เนี่ยหวานจนแบบเอามือล้วงคออ้วก
ทุกคนอะ กินนิดนึงนะบอกเลยว่าเราจะรู้สึกหวานมีความสุข
ติดใจ
ติดใจ
แล้วก็ตาจะหยีๆหน่อยเพราะว่ามันหวานแบบขึ้นตาเลย
อืม
รสชาติเหมือนบิงซูจริงๆแบบบิงซูแบบมีกลิ่นอ้อยด้วยนะเนี่ย
น้ำตาก็จะลอย
จริงเหรอ
ติดขมคอตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็จริงๆค่ะหวานจริงๆหวานมากจริงๆนะลองไปชิมกันดูพี่ทิมว่าใครชนะ
ค่ะ ได้อันดับสามคือพี่อีฟ ไม่ผ่านเลย <laughs>
โอ้
อะไรอ่ะ
อันดับหนึ่งคือน้องเค้ก
ฉันเป็นคน acting เก่งอะเนี่ย
เออตอนแรกบอกมาอะไรนะ
ทำไม่ได้
เออ
นาง acting ตั้งแต่ปากเบี้ยวเมื่อกี้แล้ว
อ๋อ
แต่เอามาพาดไม่ใช่หรอก
ด่านที่2นะคะเรามาดูกันว่าใครจะร้องไห้ได้บิวอารมณ์แบบร้องไห้ได้ ถ้าใครแบบร้องไห้ได้จริงๆนะไม่ต้องเปิดเพลงถ้าใครร้องไห้จริงๆก็เนี่ยถ้าชนะ2อันก็เกือบจะได้แล้วแต่อีกแค่ด่านเดียวก็คือจบแล้วอะ
ต้องเปิดเพลง
โอ้ย
ไปซื้อของที่เซเว่นนะจะเอาอะไรก็ได้นะนึกเรื่องเศร้าๆเฮ้ยมันน่ากลัวเลย ข้างๆเหมือนคนเป็นบ้า
<laughs> เรื่องร้องไห้ อ่ะมีการตบมือด้วย <laughs>
น้ำตามันไม่ได้สักง่ายๆนะแต่ว่าแบบ
คนกำลังร้องไห้อยู่
แต่หน้าไม่ให้เลยอะ หน้านางพริ้มมีความสุข
กำลังนึกเรื่องที่มันเศร้าอยู่หานึกไม่ออก
ด้วยไว้มาเหมือนจะหลับ
ร้องไหมทุกคนร้องไหม
ดำดึงใจเด้อ
มันไม่ร้องอ่ะมันร้องยากอ่ะต่อไปอะไรน้ำตาสั่งได้น้องกีตาร์จะร้องไหมวะ
เค็ม
อ๋อเหรอ
เค็มค่ะ
เฮ้ยเค้กจะร้องอยู่นะ
หน้าหนูไม่ให้
อ่ะต่อไปเราจะมานี่รีโมทนะคะเราจะมาทำการแบบว่าเป็นคนนางร้ายที่แบบหวังดีกับนางคนเนี้ยด่าแบบผู้ดีแต่ว่าเป็นนางร้ายนะใครร้ายสุดอะร้ายลึกสุดอะคนนั้นชนะ นางรีโมท นางนึกว่านางสวยเหรอ สวย แล้วไงอะ อย่าหัวเราะเธออย่าหัวเราะฉัน แล้วไงแต่งตัวอย่างนั้นเหรอนั่นกระโปรงหรือผ้าถุง นางนึกว่านางขาวเหรอ ฉันเขินอะ
ใช่ปะมันเขินอ่ะ
เป็นคนไม่ร้ายอะจะให้ทำยังไงอะ
เออ
หรอ
อ่ะโอ้โห
นางมาแล้ว
โอ้โห ร่างทรงเข้าแล้วร่างทรงเข้าแล้ว
นางมาแล้วว่า
เดี๋ยวหนูคิดคำถามไม่ออกอ่ะ
ร่างทรงมาแล้ว
เฮ้ยหนูคิดขนาด
น่ากลัวนะอยู่ดีก็ขำ ถ้าปล่อยยิงฉุบดีกว่า อ้าว
กีตาร์
กีตาร์ดีต้องมาก่อนละ
เฮ้ย
นั้น
นะเอ
มา
คิดว่าเก่งมากเหรอ สอบได้คะแนนเยอะที่สุดในห้องคิดว่าเก่งมากเหรอ หนูนึกไม่ออกจริงๆนะ
ได้ประมาณนี้ใช่ไหมกีตาร์ได้ประมาณนี้อ่ะ
มาหนูด่าเอง
ทีนี้อุ้ย
อุ้ย
อุ๊ย
นางแรงอ่ะ
กลัว
หันไป
อ่ะหันไปหันไปหันไปห้ามให้ดู
เอาทุกคนหันไปเดี๋ยวพี่ก็ต้องหันไปอ่ะ
คนหันไป
โอเคหันมาเราอ่ะจะบอกอะไรให้นะ ว่ายังไงอ่ะแกก็ไม่มีวันเทียบฉันเราได้หรอกเพราะว่าแกอ่ะมันต่ำเกินไปที่จะเทียบคนอย่างฉัน ต่อให้แกพยายามแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่ได้หรอก
อันนี้มันจะจิตใจลึกจริงจริงหรือเปล่า น่ากลัวมากอ่ะ
อันนี้ด่าใครใกล้ๆหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ขนลุกภาพว่า
โอ้ยสงสารรีโมทอ่ะ
โอ้โหน้องเค้ก
หนูคิดคำด่าไม่ออกอ่ะ
น้องเค้กน่ากลัวมากจริงๆนะ
โอ้โห
พลังทำร้ายสูงมากเลยนะน้องกีตาร์อ่ะพี่ยกให้เลยตำแหน่งเนี้ย
อืม The Queen เลย
acting แบบแล้วเสียงน่ากลัวมาก
อืม
challenge นี้คนที่ชนะคือ น่ากลัวสุดๆไปเลยนะคะ
แต่หน้าหนูแบ๊วไง
น้องเค้กก็มาอยู่ในเซเว่นแล้ว
เซเว่น
น้องเค้กก็มาอยู่ตรงแผนก
บูธเครื่องสำอาง
ขายเครื่องสำอาง น้องเค้กจะเอาอะไรคะ
หนูอยากได้ลิป
อ่ะลิป
แต่ว่าหนูอ่ะไม่ได้ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ดูรีวิวเซเว่นบ่อยก็เลยแบบไม่รู้ว่าลิปอันไหนมันใช้สีประมาณไหนอ่ะ
อือฮึ
หนูใช้ดวงหนูอ่ะแต่ที่หนูดูล่าสุดใช่ไหมมันคืออันนี้ แล้วมันเหลืออันเดียวด้วย น่ารักไหมเนี่ยคือสีพวกเนี้ยหนูไม่รู้ว่าสีจริงมันเป็นสีประมาณไหนอ่ะเพราะว่าหนูดูรีวิวล่าสุดคือสีนี้
ซื้อแค่อันเดียวเหรอ สรุปว่าเค้กได้เป็นอันนี้นะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ ถือว่าภารกิจครั้งนี้
สำเร็
สำเร็จน้องเค้กไม่ได้เอาแบบชิ้นอื่นเหรอ
จ
เอาแค่อยากได้ชิ้นนี้เพราะว่า
ว่าหนูคิดว่าอันนี้แหละหนูมั่นใจในสีมัน
ก็ภารกิจครั้งนี้สำเร็จได้ลิปไป1แท่งค่ะ เย้